สวัสดีครับ
แม่
สวัสดีหน่อย อัดแล้วนะนี่
สวัสดีครับ วันนี้จะมาปอก
ปอก
มะละกอนะ
ทำอะไรครับ ปอกทำอะไร
บอก
มะละกอแก้ว วันนั้นคุณโตกินแล้วเป็นยังไงบ้างมะละกอแก้วของเรา
อร่อยมันแบบหวานๆกรอบ
หวานๆกรอบๆปอกไป มีหน้าที่ปอกไป แม่จะมีหน้าที่โม้เอ้า อย่าเอาฝั่งนั้นดิลูก เอาฝั่งนั้นแหละ เป็นยังไงรสชาติของการปลูก ไม่ใช่ดิ ปอกมะละกอ มันสนุกเหมือนเล่นเกมไหมลูก
ไม่ต้องแก้เหงา
เอ้า มันแก้เหงา ใครอะไรแก้เหงา เล่นเกมหรือว่าปอกมะละกอ
ปอกมะละกอ
ปอกมะละกอมันได้ทั้งแก้เหงา มันได้ทั้งประโยชน์ด้วย เห็นไหม มันไม่ได้ยากเลย เห็นแม่ปอกเนี่ย ปอกได้ ลูกก็ปอกได้ ใช่ป่ะ
เย็น
ทำอย่างนั้นแหละ แต่เราไม่ต้องเอาลงลึกมาก เพราะถ้าเราเอาลงลึกมาก มันจะไม่เหลือให้เราทำมะละกอแก้วเลย เอาให้มันพอเปลือกเขียวๆเนี่ย มันหมดก็พอละ เสร็จจากปอกมะละกอเสร็จเราก็จะไปแช่น้ำล้างให้สะอาด แล้วก็ไปแช่น้ำปูน ให้มันแข็งเด้งดึงเด้งดึงนะ อย่าลึก อย่าลึก ลึกแล้วเดี๋ยวปริมาณเรามันจะได้น้อยลง ค่อยๆทำ ทำไปเรื่อย ไม่หุยไม่หุยแหละ ทำไปบ่นไป เดี๋ยวมันก็จะดีเอง โอเคไหม
โอเค
เป็นไงบ้าง เดี๋ยววันนี้จะให้เชฟโตเป็นคนทำลองดูว่าจะได้รสชาติออกมาแบบไหน เข้าใจไหม
ทำไม่เป็น
เอาอย่าลึกอย่างนั้นสิ อย่าย้ำที่เดิม ถ้ามันเปลือกมันน่ะ ถ้ามันหมดแล้วก็ไม่ต้องย้ำที่เดิม เราก็ไปที่อื่นต่อ มันจะได้หมดลูก แล้วหมดแบบไม่ทิ้งสิ่งที่มันเราต้องใช้ไง ไอ้ขาวๆเนี่ยคือเราต้องใช้มันแล้วลูก เราไม่ต้องทิ้ง แต่เราจะทิ้งแต่ไอ้ตัวเขียวๆตัวนี้ ที่มันเป็นยาง เพราะมะละกอมันยังสดอยู่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราต้องไปล้างอยู่แล้ว แล้วก็แช่น้ำเกลืออยู่แล้ว เราต้องไปทำความสะอาดอยู่แล้ว ไม่ต้องไป สีมันตรงนั้น อย่าเอาดากมันออก ดากไม่เอาออก เอาออกแต่หัว ตูดมันไม่ต้องเอาออก เอาออกแต่หัว ต่อไปเลย ลูกต่อไปเลย มันเหลือตั้งหลายลูก เดี๋ยววันนี้เราปอกก่อนนะคะ เดี๋ยวเชฟโตจะมาทำให้ดูเป็นขั้นตอนต่อไป ไม่รู้ว่าเชฟโตจะทำแล้วก็ออกมาเป็นรสชาติยังไง เดี๋ยวจะลอง เก็บไว้ให้ชิมนะคะ คลิปนี้ลาแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ